ข้อความใน ขุททกนิกาย อิติวุตกะติกะนิบาตวรรคที่ห้า ปสาทสูตรว่าด้วยความเลื่อมใสสามประการ ในข้อ สองร้อยเจ็ดสิบ จริงอยู่ พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเลื่อมใสอันเลิศสามประการนี้ สามประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ไม่มีเท้าก็ดี มีสองเท้าก็ดี มีสี่เท้าก็ดี มีเท้ามากก็ดี มีรูปก็ดี ไม่มีรูปก็ดี มีสัญญาก็ดี ไม่มีสัญญาก็ดี มีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ดี มีประมาณเท่าใด พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสัตว์ประมาณเท่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในบุคคลผู้เลิศ ก็แหละ ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ถ้าหากว่าเลื่อมใสในบุคคลผู้เลิศก็จะได้รับผลที่เลิศนะ วิบากที่เลิศ ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะ สัตว์ไม่มีเท้าอย่างเงี้ยนะ พวกงูพวกปลาเป็นต้นนะครับ สัตว์สองเท้าก็พวกไก่มนุษย์เนี่ยนะ หรือว่าสัตว์สี่เท้าเช่น โคกระบือช้างม้า หรือว่ามีเท้ามากนะครับ เช่นพวกตระกูลกิ้งกือทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ หรือว่าสัตว์มีรูป มีรูปก็เช่น กามภูมิกับรูปภูมินะครับ สัตว์ที่ไม่มีรูปได้แก่อรูปภูมิ หรือว่าสัตว์มีสัญญาก็ปัญจโวการภูมินะครับ สัตว์ไม่มีสัญญาก็ได้แก่อสัญญสัตตาภูมิ แล้วก็ถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วในโลกธาตุทั้งหมด พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเลิศกว่าสัตว์เหล่านั้นทั้งหมดเลย ถ้าเทียบจำนวนบุคคลเนี่ยนะครับ ไม่มีใครเลิศกว่าพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว เท่าที่มีอยู่เนี่ยนะ ไม่มีใครเกิน เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็มีคุณเท่ากับพระพุทธเจ้าด้วยกัน ที่จะมีคุณยิ่งกว่ากันนี้ไม่มี มีแต่มีพระคุณเท่ากันเท่านั้นนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังคตธรรมก็ดี อสังคตธรรมก็ดี มีประมาณเท่าใด วิราคะ คือธรรมะเป็นที่บรรเทาความเมา นำเสียซึ่งความระหาย ถอนขึ้นด้วยดีซึ่งอาลัย ตัดซึ่งวัฏฏะ สิ้นไปแห่งตัณหา สิ้นกำหนัด ความดับ นิพพาน บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสังคตธรรม และอสังคตธรรมเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดเลื่อมใสในวิราคะธรรม ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในธรรมะอันเลิศ ก็ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในธรรมะอันเลิศ อันธรรมะอันเลิศในที่นี้นี่นะครับประสงค์ไปที่พระนิพพาน เพราะว่านิพพานนั้นเป็นที่บรรเทาความเมา แล้วก็ นำเสียซึ่งความระหายระหายในวัฏฏะนะครับจะถอนออกหมดเลย แล้วก็ถอนเสียซึ่งอาลัยตัดวัฏฏะ แล้วก็ตัณหาจะจบจะสิ้นนะครับหมดความกำหนัด แล้วก็ความสงบระงับดับกิเลสได้หมดนิพพานนี่นะครับเลิศที่สุดนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังคตธรรมมีประมาณเท่าใด อริยมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสังคตธรรมเหล่านั้นในบรรดาของที่ถูกปรุงแต่งขึ้นเนี่ยนะ ที่ต้องประกอบกันขึ้นอาศัยปัจจัยจึงจะรวมตัวกันได้สมมติว่ายกตัวอย่างเหมือนกับข้าวทั้งหลายนะครับมันก็ต้องอาศัยประกอบกันขึ้น หรือแม้กระทั่งมนุษย์เทวดาทั้งหลายนี่นะครับก็เป็นสิ่งที่ประกอบกันขึ้นทั้งนั้นแหละครับ ทีนี้ในบรรดาสิ่งที่ถูกประกอบกันขึ้นเนี่ยนะครับ อริยมรรคประเสริฐที่สุด บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสังคตธรรมเหล่านั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดเลื่อมใสในธรรมะคืออริยมรรคชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในธรรมะอันเลิศ ก็ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในธรรมะอันเลิศเพราะว่าสิ่งที่จะเลิศกว่าอริยมรรคไม่มีแล้วนะครับในบรรดาสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเนี่ยนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหมู่ก็ดีคณะก็ดีมีประมาณเท่าใด หมู่สาวกของพระตถาคตคือคู่บุรุษสี่บุรุษบุคคลแปด บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าหมู่และคณะเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดเลื่อมใสในพระสงฆ์ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในหมู่เลิศ ก็ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศ นั้นคำว่าหมู่คณะเนี่ยนะครับหมู่คณะทั้งหลายแหล่เนี่ยนะเช่น หมู่คณะเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นประเทศเนี่ยนะครับเป็นทวีป หรือว่าหมู่คณะที่เป็นเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ หมู่ชนคือพระอริยบุคคลเนี่ยนะครับประเสริฐที่สุดคือคู่แห่งบุรุษสี่คู่บุรุษบุคคลแปดคือผู้ที่ตั้งอยู่ในโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหัตตมรรคอรหัตตผล บุรุษคนเหล่านี้นะครับเป็นผู้ที่เลิศที่สุดในบรรดาหมู่คณะทั้งหมดเนี่ยนะ หมู่คณะไม่ว่าจะเป็นประชาชนชุมนุมชนที่ไหนก็ช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดหรือว่าระดับภาคระดับประเทศ หรือระดับทวีปหรือว่าทั้งโลกหมู่ชนที่จะเลิศกว่าหมู่พระอริยบุคคลนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดเลื่อมใสในพระสงฆ์ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในหมู่เลิศ ก็ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเลื่อมใสอันเลิศสามประการนี้แล เรียกว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศเลิศเลยนะ แรกก็คือพระพุทธเจ้า ข้อสองก็พระธรรม พระธรรมก็แบ่งเป็นสองคือ นิพพานกับอริยมรรค สุดท้ายก็พระอริยสงฆ์นะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้ว ในพระสูตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า เมื่อชนทั้งหลายเลื่อมใสแล้ว ในพระรัตนตรัยที่เลิศ โดยความเป็นของเลิศ รู้แจ้งธรรมะอันเลิศ เลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ซึ่งเป็นทักขิไณยบุคคลยอดเยี่ยม เลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ ซึ่งเป็นที่สิ้นกำหนัด และเป็นที่สงบเป็นสุข เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอดเยี่ยม ถวายทานในพระรัตนตรัยที่เลิศ บุญที่เลิศย่อมเจริญ อายุวรรณะยศ เกียรติคุณ สุขะและพละอันเลิศย่อมเจริญ นักปราชญ์ ถวายไทยธรรมแก่พระรัตนตรัยที่เลิศ ตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันเลิศแล้ว เป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม เป็นผู้ถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ ถ้าหากว่าผู้ที่มีศรัทธาหรือว่ามีใจที่มั่นคงอยู่ในคุณของพระรัตนตรัยก็จะได้รับวิบากที่เลิศ อะไรที่เลิศเลิศทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ อรรถกถาอธิบาย คำว่าเลิศเนี่ยนะครับ บาลีว่าอัคคะ อัคคะ อัคคะนี่นะครับ โดยศัพท์นี้แปลได้หลายอย่าง เช่น แปลว่าเบื้องต้นก็ได้ แปลว่าที่สุดก็ได้ แปลว่าส่วนก็ได้ แปลว่าประเสริฐที่สุดก็ได้ เพราะฉะนั้นแปลได้ประมาณสี่ใน คือแปลว่าเบื้องต้นหนึ่ง ที่สุดเป็นที่สอง สาม ส่วน สี่ ประเสริฐสุด อัคคะแปลว่าประเสริฐที่สุด เช่นในประโยคว่า ท่านผู้นี้เป็นผู้เลิศ เป็นผู้ประเสริฐที่สุด เป็นผู้สูงสุด เป็นผู้ล้ำเลิศกว่าบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้ เราเป็นผู้ประเสริฐของชาวโลก อันนี้ก็หมายความว่า อัคคะตัวนี้นี่นะครับ หมายถึงความเป็นผู้เลิศนะนะ เพราะฉะนั้นในพระสูตรนี้อัคคะศัพท์ในที่นี้นี่นะครับ มีความหมายว่า ประเสริฐที่สุดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แปลว่าเบื้องต้นนะ ไม่ได้แปลว่าส่วน ไม่ได้แปลว่าที่สุด แปลว่าเลิศอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจึงมีอธิบายว่าความเลื่อมใสในสิ่งที่ล้ำเลิศทั้งหลาย คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด จึงชื่อว่าเป็นสิ่งที่ล้ำเลิศ อะไรที่แบบล้ำเลิศนะนะ ก็คือประเสริฐนั่นแหละครับ หรือว่าความเลื่อมใสเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด จึงชื่อว่าเป็นความเลื่อมใสที่ล้ำเลิศ อันหนึ่งในความหมายอย่างก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเอาไว้ด้วยอัคคศัพท์ คือพระพุทธเจ้านี่นะครับ เป็นผู้เลิศนะ พระธรรมก็เลิศ พระสงฆ์ก็เลิศ ในสัตว์โลกนั้นนะครับ อธิบายคุณพระพุทธเจ้านะว่าพระองค์เลิศอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐก่อน โดยความหมายว่า ไม่มีผู้เปรียบ หนึ่งนะ ใครจะมาเปรียบพระองค์นะครับ อย่างนี้ก็โดยความหมายว่าเป็นผู้วิเศษด้วยคุณความดี แล้วก็โดยความหมายว่าไม่มีผู้เสมอเหมือน ก็ประมาณสามในนะครับ เอามาเป็นตัวอย่างพอให้เห็นว่าพระองค์เนี่ยประเสริฐอย่างไร ในข้อแรกเลยถ้าว่าประเสริฐเพราะไม่มีผู้เปรียบเนี่ยอธิบายว่าจริงอยู่ พระองค์นี้ชื่อว่าเป็นผู้เลิศโดยความหมายว่าไม่มีผู้เปรียบ เพราะทรงทำอภินิหารมามาก คือทำความปรารถนา และการสั่งสมบารมีสิบประการมาเป็นเบื้องต้น จึงไม่เป็นเช่นกับคนทั้งหลายที่เหลือ เพราะพระคุณคือโพธิสมภารเหล่านั้น และพระพุทธคุณทั้งหลาย เพราะฉะนั้นใครจะไปเทียบนะครับ ใครที่มีความปรารถนาในลักษณะนี้นะ ปรารถนาเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ้นแล้วก็จะให้ผู้อื่นพ้นด้วย หลังจากนั้นพระองค์ก็สมาทานอธิษฐานพระบารมีทั้งสิบ ตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและก็อุเบกขา แล้วบารมีก็ยังไม่ได้อยู่เท่านั้นนะครับ ยังแบ่งระดับสูงขึ้นไปเรียกว่าระดับอุปปารมี แล้วก็ระดับชั้นยอดเลยเรียกว่าปรมัตถปารมี แล้วบารมีที่บำเพ็ญเนี่ยก็ไม่บำเพ็ญเหมือนกับคนทั้งหลาย คือทำมากกว่าคนทั้งหลายอย่างมหาศาล หลังจากนั้นพระองค์ก็สามารถบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณได้ เมื่อบำเพ็ญบารมีเป็นต้นได้อย่างเต็มเปี่ยม เมื่อบรรลุโพธิญาณแล้วก็ประกอบพร้อมไปด้วยพระพุทธคุณทั้งหลาย ถ้าอย่างย่อๆที่เรารู้กัน เช่นพระปัญญานี่ก็ไม่มีใครเกินพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระกรุณาก็ไม่มีใครเปรียบ แล้วก็พระบริสุทธิ์ก็สะอาดหมดจด โดยที่สุดแม้แต่วาสนา อันนี้ก็เชื่อว่าพระองค์นี้ไม่มีใครมาเปรียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเอาด้านใดด้านหนึ่งแง่ไหนแง่หนึ่งมาเปรียบ พระองค์นี้ชื่อว่าเป็นผู้ล้ำเลิศ เพราะเป็นผู้สูงสุดกว่าสรรพสัตว์ อันนี้ในที่สองนะครับ บอกว่า คือแม้โดยความหมายว่าเป็นผู้วิเศษด้วยคุณความดี เพราะพระองค์นี้มีพระคุณ มีพระมหากรุณาคุณเป็นต้น ที่วิเศษกว่าคุณทั้งหลายของสรรพสัตว์ที่เหลือ ใครบ้างครับที่ว่าตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับ จะเจริญมหากรุณาไปในสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่าเลยนะครับ โดยทั่วๆไปธรรมดาแล้วก็เอ๊ะจะเอาอะไรจากใครได้บ้างใช่ไหมครับ แต่นี้ตื่นเช้ามาก็จะเจริญมหากรุณาไปในสัตว์ทั้งหลายนะครับ ว่าสัตว์ทั้งหลายเคลื่อนพ้นแล้วยกพ้นแล้ว โลกอัญชรานำไปไม่ยั่งยืน โลกไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป โลกนี้พร่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่มเป็นธาตุแต่งตัณหาโลกนี่ถูกอวิชชาตัณหาเป็นต้นกลุ่มรุมครอบงำแล่นไปตามอำนาจของตัณหามานะและทิฏฐิมากไปด้วยทุจริตเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วก็ถูกโอคะท่วมทับถูกนิวรณ์กลุ่มรุมเป็นต้นเนี่ยนะครับ พระองค์ก็เจริญพระมหากรุณาธิคุณไปในสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่าไม่มีเลือกมีเว้นเลยเจริญไปหมดเพราะ ผู้ที่จะมีกรุณาแบบนี้เนี่ยนะครับเว้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วหาได้ยากเพราะฉะนั้นจะมีได้เฉพาะในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น แล้วก็กรุณาอย่างเดียวก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหกรุณาสงสารเขาไปหมดแล้วมานั่งเสียอกเสียใจร้องไห้รำพันนี่ก็ไม่ใช่มีอาสยานุสยญาณที่จะเล็งที่ว่าเอ๊ะจะช่วยเหลือเกื้อกูลสรรพสัตว์เหล่านั้นนั้นผู้มีอินทรีย์มีบารมีที่เคยบำเพ็ญเคยสะสมมา พระองค์ก็อาศัยอนาวรณญาณอาศัยอินทรียปรโรปริยตญาณอาสยานุสยญาณตรวจสอบดูสรรพสัตว์ทั้งหมด แล้วก็อาศัยพระมหากรุณานั่นแหละเป็นบาทกระตุ้นเตือนให้ไปช่วยเหลือแสดงธรรมให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ได้รับคุณวิเศษจากพระผู้มีพระภาคเพราะฉะนั้นพระองค์นี้ล้ำเลิศกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาธิคุณอย่างที่กล่าวไปแล้ว หรือว่าชื่อว่าผู้ล้ำเลิศ แม้โดยความหมายว่าไม่มีผู้เสมอเหมือน คือใครเสมอเหมือนเท่ากับพระองค์เพราะว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้เนี่ยนะครับเป็นผู้เสมอโดยพระคุณทางรูปกายและพระคุณทางพระธรรมกาย กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปางก่อนผู้ไม่เสมอเหมือนกับสรรพสัตว์ คำว่าธรรมกายนั้นเป็นชื่อของปัญญาไม่ใช่เป็นชื่อของอย่างอื่นนะหมายถึงพระปัญญาที่มีอยู่ในพระขันธสันดานอย่างเช่นอาสาธารณญาณนะครับอันดับแรกเรียกว่าอะไรนะครับ อินทรียปโรปริยติญาณนะครับญาณที่ยังรู้ถึงความยิ่งความหย่อนของอินทรีย์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นธรรมกายตัวนี้เป็นชื่อของพยานอินทรียปโรปริยติญาณอาสยานุสยญาณ ยมกะปาฏิหาริยญาณมหากรุณาสมาบัติญาณสัพพัญญุตญาณและก็อนาวรณญาณแม้กระทั่งญาณที่แทงตลอดอริยสัจสี่หรือพยานที่ แทงตลอดปฏิสัมภิทามรรคญาณที่จำแนกพระธรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับพยานทั้งหลายเหล่านี้นี่นะครับเรียกว่าพระธรรมกายเพราะฉะนั้นคุณธรรมเหล่านี้ที่พระองค์มีอยู่ก็เสมอเหมือนกับพระพุทธเจ้าแต่ปางก่อน ผู้ไม่เสมอเหมือนกับสรรพสัตว์เท่านั้นนะครับคือมีคุณธรรมเหมือนกันหมด อันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านเรียกว่าเป็นผู้เลิศในโลก เพราะมีปรากฏการณ์ที่หาได้ยาก เพราะความเป็นอัจฉริยะนะอัจฉริยะคืออัศจรรย์นั่นเองนะครับ เพราะนำมาซึ่งหิตสุขแก่คนหมู่มาก เราถามดูนะว่าใครนะครับที่กล่าวว่าเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์เท่ากับพระผู้มีพระภาคไม่มีอีกแล้วเพราะอะไรที่เป็นโทษนะพระองค์ก็กำจัดโทษทั้งหลายเหล่านั้นให้สัตว์หมดเลย อะไรที่เป็นไปเพื่อคุณงามความดีเป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งหลายแหละที่จะพึงมีแก่สัตว์พระองค์ก็ให้สัตว์เหล่านั้นได้รับคุณเพราะฉะนั้นหิตสุขความสุขหรือว่าประโยชน์เกื้อกูลทั้งหลายพระองค์ก็บำเพ็ญเพื่อสรรพสัตว์ และพระองค์ก็เป็นผู้ไม่เป็นที่สองรองจากใครไม่มีใครเท่านะเพราะว่าพระองค์นี่เท่ากับพระพุทธเจ้าด้วยกันเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครเป็นสหายร่วมคิดพระองค์ไม่ต้องไปปรึกษาใครนะเออสารีบุตรเราขอปรึกษาเธอนะในกิจการนั้นๆไม่มีครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องปรึกษาใครแล้วแต่อย่าอย่าไปเลียนแบบนะครับแต่หมายความว่าพระองค์เนี่ยเพียบพร้อมบริบูรณ์หมดเลยนะครับ เช่นพระองค์ที่ตรัสไว้ในพระบาลีว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายความปรากฏขึ้นแห่งบุคคลผู้เป็นเอก หาได้ยากในโลกนะครับบุคคลผู้เป็นหนึ่งเดียวเนี่ยหาได้ยาก ถามว่าบุคคลผู้เป็นเอกคือบุคคลผู้เป็นหนึ่งเดียวอ่ะคือใคร คือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งนะตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับสามคำเนี่ยนะถ้าอธิบายให้ดีแล้วก็ถ้าทำความเข้าใจให้เพียงพอจะรู้ว่าโอ้โหคำนี้ไม่ธรรมดานะครับตถาคตมีสิบหกความหมาย นะถ้าจะเอาทั้งสองในมาขยายนะครับ อรหันต์อรหันต์นี่ประมาณสิบเอ็ดความหมายสัมมาสัมพุทโธก็ห้าความหมายใหญ่ๆนะครับห้าความหมายใหญ่ๆเพราะฉะนั้นแต่ละในแต่ละในเนี่ยโอ้โหเป็นบุคคลเอกจริงๆนะครับหาไม่ได้แล้ว ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นเอกเมื่อจะอุบัติในโลกจะอุบัติขึ้นเป็นอัจฉริยะมนุษย์ เรียกว่าเป็นมนุษย์อัศจรรย์ไม่มีผู้ใดที่จะอัศจรรย์เท่ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกแล้วนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นเอกเมื่ออุบัติในโลกจะอุบัติขึ้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก บุคคลผู้เป็นเอกนั้นก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นเอกเมื่อเกิดขึ้นในโลก จะเกิดขึ้นไม่เป็นที่สองรองจากใครว่างั้นเถอะไม่มีใครเป็นสหายร่วมคิดไม่มีผู้เทียบไม่มีผู้เทียมไม่มีบุคคลเทียมทัน ไม่มีผู้เสมอไม่มีผู้เสมอเหมือนเป็นผู้ล้ำเลิศกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นเอกนั้นก็คือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระองค์นี้เป็นสุดยอดของบุคคลทั้งหลายแล้วนะครับเพราะว่าใครที่จะบำเพ็ญบุญญาบารมีสร้างสมอธิการเหล่านี้มาเพื่อที่จะสงเคราะห์อนุเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลายเท่านี้ไม่มีอีกแล้วและพระองค์เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับสรรพสัตว์เนี่ยได้รับประโยชน์มหาศาลเลยนะครับ ถามว่าประโยชน์ขนาดไหนอ่ะก็คิดดูนะครับตั้งแต่แรกพระองค์ตรัสรู้เลยนะนับตั้งแต่เริ่มแรกตรัสรู้เนี่ยกิจการเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขก็ได้เกิดขึ้นเพราะว่าพระองค์เนี่ยบำเพ็ญประโยชน์สุขก็ดำเนินมาเรื่อยจนมาถึงยุคปัจจุบัน ผู้ใดก็ตามถ้าแค่ระลึกถึงคุณของพระองค์จิตที่เป็นบาปเป็นอกุศลของเขาจะระงับทันทีถามว่าบุคคลขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับอย่างคนกำลังก่อกรรมทำชั่วนึกถึงคุณแป๊บเดียวแค่นั้นนะครับเลิกเลย มันนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่สรรพสัตว์ขนาดไหนนะครับ แม้กระทั่งเหล่าเทวดามารพรหมเป็นต้นเนี่ยนะครับก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของสัตว์เหล่านั้นจริงๆ